อืม
มะนาว
มะนาวไม่ใช่ทำไมมะนาวมันลูกยาวๆอ่ะ
ก็มันเบ้หวานฮะ
มันเปรี้ยวหวานยังไม่ได้กินรู้ได้ไง
ยื่นมือมาค่ะ โอเค สิ่งนี้เป็นอะไร
เคสมือถือค่ะ
โอ้โห เก่งจริงๆเลย รู้หมดเลยอะ
ก็มันเคยกินนะหนูเคยกิน
อ่ะอ่ะลองกัดได้ลองกัดลองกัดคำหนึ่งเนี่ยเปรี้ยว แต่มันไม่ใช่มะนาวนะยูมะ อันนี้มันเป็นลูกที่มีอยู่ที่บ้านเราเหมือนกันนะ คล้ายๆลูกระเบิดเลย มันคือ
ยื่นมือมาปึ้งลักษณะเป็นยังไงหึลองดู
ตะเกียบหรือเปล่าคะ
ตะเกียบเหรอคะ มั่นใจหรือเปล่า
น่าจะ
ถูกต้องตะเกียบ
ตะเกียบมีคู่เดียว
<laughs> มีข้างเดียวค่ะ
ยูยองมากัดเลยแกพี่หัว
มันเหรอ อันนี้ตอบไม่ถูกนะ แบมือมา จุ๊บ อืม
คนเล่น
ของเล่นอะไร
เล่นไม่รู้
มันไม่ใช่ของเล่นนะสิ อันเนี้ยมันเป็นของใช้งานนะสิ
เบามากอืมยังไง เอ๊ะเอ๊ะมันโดนอืมคิดว่าอะไรทายมาค่ะ
กระดาษค่ะ
กระดาษยังไม่ใช่ เอ๊ะ อะไรเอ่ย แต่มันเป็นวัสดุจากกระดาษ ก่อนใช้มันจะต้องฉีกออกก่อน
จริงๆไง
กางเกงใน อ่ะ ดมที่มันใช่กางเกงในไหม อืม มันจะมีตัวเลขอยู่บนแป้นมันเยอะๆด้วย เวลาคิดตังค์ใช้อะไรคิดตังค์
ใช้เงิน
ใช้เงินคิดตังค์ <laughs> ไม่ใช่
มาแล้วค่ะ ห้ามดูนะ
น้ำตาล
น้ำตาลที่อยู่ในซองเหรอคะ ยังไม่ใช่ อ่ะ มาใบเพิ่มแล้วกัน มันจะใช้ระหว่างตอนที่เราเกิดอุบัติเหตุ หรือเกิดเป็นแผลอย่างเงี้ยค่ะ
พัตตีหรือเปล่าคะ ค่ะ
พลาสเตอร์เหรอคะ
ค่ะ
มั่นใจหรือเปล่าเอ่ย
มั่นใจค่ะ
ถูกต้องพลาสเตอร์ค่ะ มา
อันนี้เรียกว่าเครื่องคิดเลขรู้จักไหมครับ รู้จัก
ต้องสีดิ
หน้าเหมือนไม่รู้จัก ถือว่าไม่รู้จักดีกว่า
แล้วเมื่อไหร่จะชิ้นจบสักทีเนี่ย
ยังสิคะยังไม่หมด อ่ะ นี่ค่ะ ใช้ในชีวิตประจำวันเลยอืม
แง
แมสเหรอคะว้ายไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรอ่ะ
ชิ้นนี้ยากอะนะ
ชิ้นง่าย
ง่ายๆเหรอ เอาง่ายๆ เอาง่ายๆให้ลูกหน่อย ชุบ
ทีเล็ก
ที่เล็กรู้ขนาดชื่อพันธุ์เลยเหรอ เออมันอาจจะเป็นเวโลซีแรปเตอร์ก็ได้นะ อ้าวทำไมอะ
อันนี้ก็ใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันสำคัญมากยื่นมือมาค่ะ อืม คือยังไง เอ๊ะ ลองทายได้นะลองทายเลยอ๋อมีดมด้วยอ่ะ
เงินหรือเปล่าอ่ะ
เงินอะไรคะ
เงินอะไรคะ
อืม
เอาคืน
คนหายออกมาจากคอไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ตายไปแล้วเอาชิ้นต่อไปกันดีกว่าแบมือมา
ที่ง่ายง่ายๆ
ง่ายๆไงง่าย
คนเล่น
เงินเหรอคะ
ค่ะ
แบงค์อะไรคะ
แบงค์อะไรคะ
เงินธนบัตรนั่นเองถูกต้อง
ๆ ของเล่นอะไรอะเนี่ยหืม
ยังไม่รู้อะ
สิ่งนี้มันดมดมอีกแล้วดมทุกอย่างเลย
ต้นยู
ต้องดูเหรอแล้วมันรู้ไหม มันเอาไว้เปิดทีวีอะ
โอ้
อ๋อ
จริงอ่ะเป็นยังไงคะ ตัวนี้มันเป็นยังไงเอ่ย
อืมนั่นมัน
มันแข็งๆแล้วยังไง
อ๋ออ๋อ
มีหูให้รู้ด้วย
เครื่องสำอางค่ะ
เครื่องสำอางเหรอคะ
ค่ะ
ไหนหันหน้ามันมาดูดีๆคะเครื่องสำอางอะไรเนี่ยคะ ที่หนูใช้แต่งหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าถูกต้อง
ที่เปิดทีวี
แล้วมันเรียกว่าอะไรอะ
มาเปิดทีวีได้ปะ
เฮ้ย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 อย่าพึ่งดิ ไม่เป็นไรชิ้นนี้ผ่านก่อนเดี๋ยวมาแอบดูแล้วเราเอาชิ้นใหม่กันดีกว่า อ่ะต่อไปไม่เห็นแล้วนะ ต่อไปห้ามเห็นแล้วนะแบมือมา
อันง่ายๆอันง่ายๆ
ง่ายง่ายง่ายๆอันนี้ง่ายมาก
ลองมาเจอแบบของแปลกๆบ้างดูซิว่าสตางค์จะทายได้หรือเปล่า นี่ค่ะ
นุ่ม
นม <laughs> สงสัยจะง่ายจริง ๆ ด้วย
ฉันจะกินอยู่แล้วไม่ไหวอยู่เนี่ยเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยกินหลังเล่นเกมเสร็จนะครับอ่ะชิ้นนี้ชุบ
ที่ใช้ไข่
ที่ใส่ไข่
เครื่องวัดเอว
เครื่องวัดเอวเขาเรียกว่า สายวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อถูกต้องสัมผัสแล้วรู้เลยมา
ใจ
ถัดมาค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนี่อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไร ดมอีกแล้วแผงไข่
เสียงไก่
ถูกต้อง ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ไม่รู้ยูมาจะรู้หรือเปล่า แบมือมา
อุ้ยซาลิง
ฮะ
ซาลิงอ่อน
สลิงเหรอคะ เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ดูดยาค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ มาเรามาดูชิ้นสุดท้ายกันบ้างนะคะ ว่าน้องสตาร์จะทายถูกหรือไม่ยื่นมือมา
ใช้ลูก
อุ้ยกระดาษทิชชู่เหรอ อะไรดมซิมันเป็นกลิ่นกระดาษทิชชู่ไหม
ฮัลโหลบ้าน
ถูกต้อง
มันมีนะ
มีน้ำเหรออ๋อมันอาจจะเลอะน้ำใช่ไหมงั้น
หรือว่ามันจะเป็นขนมปังเหมือนกัน
ตึ๊ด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 
อะไรเอ็นแอลกอฮอล์
อ่ะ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 แอลกอฮอล์อะไรคะ
แอลกอฮอล์เอาไปฉีดมือค่ะ
โอ้โห รู้ได้ไงคะเนี่ย
ชิ้นสุดท้ายแล้ว แบมือมา
ที่ขายชุ่ม
อะไรนะ
ที่ขายชุ่ม
ที่ขายส้ม
ที่ขายหมวกกันน็อก
ที่ใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกรูปอะไรเนี่ยอันนี้จับแล้วรู้ไหมจับแล้วรู้ไหมเป็นหมวกกันน็อกรูปอะไร
มาเที่ยว
นกแก้วถูกต้อง
สัมผัสแล้วรู้เลยเหรอคะ
ค่ะ
โอเค ถูกต้อง เก่งจังเลย
โอเค งั้นเปิดตาขึ้นมาได้เลยครับยูมาวันนี้เล่นเกมสนุกไหมลูก โอ้
จบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะเกมที่ผ่านมาทายถูกเยอะไหมอย่างที่คิดไหม
เยอะค่ะ
แสดงว่าเก่งนะสิ แล้วสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อยากเล่นอีกไหมเอ่ย
อยากเล่นอีกค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ
วันนี้เล่นเกมสนุกไหม แล้วถ้าหม่าม้ามีเกมอย่างนี้มาให้เล่นอีกเอาไหมอะ
ได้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 
งั้นวันหลังค่อยมาเล่นกันใหม่เนาะ
โอเคจะไม่ได้ไม่ไม่ดูไม่ดูจะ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 
ยูมะ บายบายค่ะ
บ๊ายบายขอไปเล่นก่อนนะคะ